เราเล่นเราเล่นแรงเท่ากัน
ผมก็ไม่รู้จะหลบยังไงเหมือนกันเนี่ย
เนี่
ใครชนตูดผม
ย โหจ่าเสียเชิงเลยจ่าชนเนี่ย
ไปเกียร์ตีเลย โดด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  โดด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  เดี๋ยวสโมกให้โดดโดดโดด
ชิบหายผมโดนไม่ทันด้วย
ตรงร่องก็เยอะตรงร่องก็เยอะ
ไอ้ขี่รถออกหน่อยขี่รถออกหน่อยขี่ขี่รถออกหน่อย
ตรงร่องสี่คน
เอาตรงนั้นมาดาวแล้ว
ขี่รถออกหน่อยเร็ว
ขี่รถออกหน่อยมันทับคนอยู่
ในร่องเคลียร์ยังในร่องเคลียร์ยัง
มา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 นี่กันมานี่กัน
ตรงไหนตรงไหน เฮ้ยตัวอะไรกันเนี่ย
ไป
สองสองจ่าบอกสองสองเร็วๆหน่อย สองสามเดือด
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เอ้ย
แรลลี่โดนละ
อืม อ่ะเอาตรงมาตามลง ไปไม่ถึง
เจอชุน
ไปไม่ถึงทางฝั่ง
ตรงผมเต็มเลย ล้อมเต็มเลย
เอารถกลับมารถกลับมา
โอ้เละแล้วมั้งโดนเหยียบอย่างนั้นอ่ะ
เอารถกลับมารถกลับมา
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
อ้าวไม่ใช่หมอ
เห็นแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเล่นเลย เดี๋ยวผมเอาไปซ่อมเอง
ลืมปรับออโต้อยู่
สวย
มันมีอีกตัวหนึ่ง
สวย
เราดันไปตรงไอ้ม้าหัวแดง
ไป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  กูโดนแล้วปะ
ยิงได้ไหมนะ
เออสู้สู้
เนี่ยเจอเลย
มีแต่คนดันไม่มีคนหยุดจุด
วิ่งเป็นมดเลย
ให้ engine มัน down ได้ไหม
ได้ได้
ควันขึ้นแล้วนะผมยิงหน้าไปอ่ะ
เอางั้น งั้นปล่อยไว้
ตอนเนี้ย
หวัดไม่ดีอ่ะ เป็นแล้วลำบาก เห็นแต่หาดอะ เฮ้ย เสเส มีเปล่า มีเปล่ามีเปล่า ปืนไป มามา เฮ้ยอย่าไปกลัว หมอบนี่รออะไร
Heavy Heavy รอก่อน Heavy รอก่อนสองใจน่าจะให้คุณสับ
แล้วเกมเป็นอะไรอ่ะเดินไม่ได้ติดต้นไม้อะ
อ๋อสองเขาอยากให้คุณไปขุดแฮมอ่ะ
บอกเขา สามพันขุดให้
เอยเอยหมอหมอเอ้ยเอมิลี่นี่มา ไปขุดหน่อยไปขุดหน่อย ไปขุดให้ครับ
ไม่ว่างอ่ะ เอ็ม พี ยิงกดอยู่
เดี๋ยวเรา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 
ตรงข้อสองอ่ะ แจ้งสกอสองหน่อยมีคนดันไปเกือบครึ่งสกอเลย
โอ้ทำไมรีบกดจังหมอกำลังไป
โอ้ยเชี่ยอะไรนักหนาเนี่ย
วิ่งมาตรงหอได้มาเลยนะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่เฮฟวี่ เฮฟวี่เอากระสุนในรถลงอ่ะ ข้างหลังคุณอ่ะ ตอนนี้แฮปห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะกำลังจะขึ้น ยิงสกัด ใช่เปล่า
หายตัว
ไม่ใช่แบบยิงลมคมกริบนะ แบบยิงไม่โดนสักตัวแตกหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
รถมันไม่มาเลยเหรออยากดักรถมันอะ
มันธงแรกแล้ว
เหลือตัวนึงยังไม่ตาย ข้างต้นไม้
โอ้โหผ่านหน้าจ่าเฉยเลยมันมาได้ไงวะ
เจ็บเอ้ยข้างหลังข้างหลังมีอีก
จ้าจ้าจ้าหลังจ้าน่ะ
จ่ามีผมมีนอนอยู่
หมอมาแล้วหมอมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยตายแล้วดีดีเป็นตัวนั้น
ชิบหายละ พันแผลหมดรอนะครับ
โอเค คุณวางกล่องแถวนี้เลยก็ได้
ชิบหายของแรก
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องยุบเองไปไป
กล่องกระสุนด้วยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องหิวเอง ทำไมจีนกับออสเตรเลียทำสงครามกันวะ
give up เลย give up เลย
โอ้ โอเค
เริ่มใหม่
สองเก้าห้ามานะ
อุ้ยมันดักมันดักมันดัก
smoke smoke
กำลังไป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 
เอาเอารถหนึ่งเอาเอารถเอารถไปไปข้างในรถไอ เอารถไปข้างในธงหน่อยเอารถเราอ่ะ ขี่ไปข้างในธง
เดี๋ยวรถไป
แอร์ร่องเมแนส
จะ มีสกอตไหนเขาว่างไหมอ่ะ ต้องการกระสุนมากเลย
หลอกหลอก
ธงหลังโดนนะธงหลังโดน
ขาวคู่ขาวคู่
ไหนหมออยู่ไหน
หมอล่วง ขอรถด้วยนะ
โอ้
อ๋อช่วยแถวนี้หน่อย